มาเมืองเชียงคานเมื่อลมหนาวผ่านพริ้วลูบลำคองทิวเขาฟังยาวเกี่ยวโค้งคลอเมฆโป่งปานคิ้วคนงามขายผ้าทอมืออยู่เฮือนไม้เก่าข้างๆฝั่งน้ำ
ก่อนขึ้นไปเราต้อง
ร้อนมาก
ใส่รองเท้า
ในแสง
อ่าซ้ายสุดค่ะแถวหน้าซ้ายสุด
ซ้ายสุดซ้ายสุด
แถวหน้าซ้ายสุดเลย
เหลือไหม
คนนึกข้างหลังครับ
ข้างหลัง เดี๋ยวคุณพี่ข้างหลัง <laughs> ผู้ข้างหลัง
ขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึงนะครับผมขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึง ต้องเลยนะครับผมหนึ่งสอง ขอบคุณครับ
มาเห็น ไปไปนั่งอยู่เตียง
ครับตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปสกายวอล์ค เชียงคานเชียงคานนะครับ
เชียงคาน
ก็เทคนิคการขึ้นไปก็คือต้อง ขึ้นรถสองแถว แล้วก็เอาถุงเท้าใส่ถุงเท้า ถุงเท้านะครับ เพราะว่าเวลาเราอยู่สกายวอล์คเราเป็นกระจกขาเราจะเหยียบก็ได้แล้ววิธีการทำตัวไม่ให้หลงจากเมียนะครับ ใส่ชุดเด่นๆไว้เขาจะได้ตามหาตัวได้ครับใช้สีเด่นๆครับโอเคครับ ขึ้นต่อครับขึ้นต่อ เอ้า อย่าบอกนะว่าถึงแล้ว เอ้า
ค่ะลงได้เลยค่ะ
ทำไมเร็วจังเลย <laughs> ยังมาท่านได้รุ่นอยู่ ฮอดแล้ว
อืมอืม
รุ่นภูเขาเหรอ
อ๋อนี่ไปใส่ถุงเท้าบ่ ตะกร้านี้ไปใส่
ไปไปไปอย่างนั่งนะไป
ก็ รถขึ้นมาส่งเรียบร้อยครับ
โรเลทัวร์
เข้าสู่พื้นที่
โรเลทัวร์
โรเลทัวร์ร่วมกันกับคณะเฝ้าทัวร์
มีเครื่องคณะคนออกจากคณะแล้ว
อีกเครื่องคณะกลับแล้วตามคลิปที่เห็นเมื่อวานนะครับ
<laughs> แยกทางกันไป
เนี่ยคนคนดังกับคนเรียกข้าง
ไม่เอาด้านนี้หรอ อ๋อต้องเอาด้านหน้าก่อน ก็เดินไปครับมีจุดพักของเยอะ หรือเปล่า
ของบ่มีนี่มันเนี่ย
วันนี้เป็นไงครับพวงครับ
วันนี้เรามาจบกันที่สกายวอล์คเชียงคานนะครับ ไปดูว่ามันจะหวาดเสียวแค่ไหนนะครับผมต้องใส่
โอ้ตอนนี้ก็ย่านเหรอเห็นตอนนี้ก็ย่านแล้ว
ถุงเท้าด้วยครับ
รองเท้าที่ท่านถือมานะคะ เป็นรองเท้าสำหรับสวมเดินสกายวอล์กสามารถสวมทับกับรองเท้าของท่านได้เลยนะคะโดยที่ไม่
ก็เราต้อง สวมรองเท้านะครับ
อ๋อเขาให้เขาให้สวมทับเลยรองเท้า
ต้องถอดรองเท้าของท่านออกค่ะ
อ๋อ
ด้านบนและด้านหน้าของรองเท้าจะมีตะเข็บรอยต่ออยู่นะคะ สามารถสวมทับได้เลย
ขาสั้นแหละนี่ขาสั้น
อืม
นักท่องเที่ยวท่านใดที่เดินออกจากสกายวอล์กแล้วนะคะจุดคืนรองเท้าจะอยู่ข้างเต็นท์กองอำนวยการนะคะ
แต่ว่าก็สิเป็นตาย้านอีหลีเด้ออ๋อแม่ก็ย้าน แม่สิได้ไปนำเมียบ่
สามารถนำรองเท้ามาคืนได้ที่ถังสีดำข้างเต็นท์กองอำนวยการได้เลยค่ะ
ว่ามันหนีมัน
และนักท่องเที่ยวท่านใดที่ฝากน้ำหรืออาหารไว้ที่
สกายวอล์ก โอ้โห
อืม
พร้อมหรือยังโดเรมอน หาโดเรมอน อ่ะไป
สำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดที่เดินสกายวอล์กเสร็จแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราเข้าสู่สกายวอล์กนะครับจะไปดูวิวแบบ ที่มีกระจกนะครับ
จุดคืนรองเท้าจะอยู่ด้านข้างเต็นท์กองอำนวยการ สามารถนำรองเท้าไปคืนได้ที่ถังสีดำข้างเต็นท์กองอำนวยการค่ะ
เนี่ยขอเล่นน้ำ
ทางเข้า
ว่าไทยมันนี้ก้อนบ่นี่สั้นบ่มีคน
ไหนเอาไป มาไหมมาไหม อ๋อ
หายใจทั่วท้องเด้อของ
ก็จะมี
เคสวยเอา
แม่จะไปหัวใจ
พระพุทธนวมินทร์
อีกเปล่า อะไรแอคก็ได้
มงคลนะครับ
อุ้ย เออ เนี่ยสวย
ให้นั่งให้เย็น
นั่งได้นั่งได้
มานั่งกลางผีตัวเป็นผู้ชาย นี่เสียงถูกได้หรอ
คือถ่ายกล้องขอขึ้นกันเลย ได้ได้ได้เป็นนะ one two three one two three ไม่มี
ท้ายพระเจ้าสีแดง
ยังไม่มีใครยังไม่มีใคร one two three one two three
ได้ครับ
ร้อนแรง
One two three หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ใจก่อนนะ
เดี๋ยวเราเข้าไปเลยครับ ดูครูอ๋องครับบัดนี้ หลับตาเดินไปเลยครับ
ของแล้ว
หลับตาเดินไปเลยครับ อ่ะหันหน้ามาจะถ่ายภาพนิ่งให้ตายตายหันหน้ามา
ไปสิพยายามยืนตะ
ชิดเข้าชิดเข้า
ทำไมเหงื่อมันออกตีนจังเลยครับ
ชิดเข้าหากัน
กอดแขนเลย
สาม
ออกเบิดตัว
บ่จ้า
สองหนึ่ง แฟะแฟะ แฟะ อ่ะไปหลังกำแพงนู้นนู่นไป
บ่ไอ้จูนบ่
เว้ย ย่างไป เจ้าสีย่านยังมัน มันบ่ลึกอยู่ในแม่เนี่ยมันสิบกว่าเมตรหนึ่งไหม
บ่บ่เรื่องใจจริง
ย่างไปอีกอ่ะตายมา
มันมี
เออ ตายสามสองหนึ่ง คิดจะว่าเขาอยู่เทิงขอไก่กับทักเต็มบางๆสามสองหนึ่งสามสองหนึ่งออกมาออก
มาไม่ออก
เขาเดินอยู่เทิงขอไก่ คันย่านกับย่างน้ำตะเข็บนี่ไหมตะเข็บเล็กนี่ไหม มานี่มานี่ผีมันจังไดพี่
เขียนขาว
อ่ะ one two three one two three มา
ขาอ่อน
พี่เกเดินมา
ขาไปบ่ได้ บ่เอา
มาแม่ แล้วก็อย่างมากก็มู
อ่ะมามา ยืนอยู่หันหลังเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ หนึ่งสอง หนึ่งสอง อย่ากลัวครับอย่ากลัว ข้างล่างมันเหล็กมายืนอยู่ตรงนี้จะถ่ายรูปให้
ท่านใดที่นำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามานะคะขอความกรุณา
หยุดก่อนก่อนจะถ่ายรูปให้
ใส่ไว้ที่เต็นท์กองอำนวยการก่อนนะคะ
เออโอเคโอเค เออ
เราไม่อนุญาตให้นำอาหารและเครื่องดื่มทุกชนิดนะคะ
เอาเกาะไป เออเสีย เออเสีย
เข้าบริเวณสกายวอล์กนะคะ
โอ้ยยังมาหรอกครับตาหลด one two three one two three ยังไงก็ไม่แตกครับเราทำยังไงมันก็ไม่แตก
ไม่
เอาครูอ๋อง ไป มายืนไม่ต้องไปยืนผนังก็ได้ยืนจุดจุดนี้ก็ได้ยิ่งดีนี่
อุ้ยจับกัน
เออนั่นแหละกลางขาออกเอาให้มันมาแบบมั่นใจนะ สามสองหนึ่งโอ้ เท่เท่เท่ท่านี่ล่ะจกกระเป๋าเท่
ทูนถ่ายไหมคะ
ถ่ายอยู่เดี๋ยวค่อยถ่ายมูเจ้าจบก่อนก่อนจังสิย่างกลับขึ้นมาถ่าย
ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านเข้าสู่สกายวอล์คเชียงคานนะคะ นักท่องเที่ยวท่านใดนะคะที่นำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามานะคะ ขอความกรุณานำมาใส่ไว้นะคะ เราไม่อนุญาตให้นำอาหารและเครื่องดื่มทุกชนิดนะคะ
มาทุกนะครับ
เข้าบริเวณสกายวอล์คค่ะ
ยืนคือยังเขา แมนอยู่มันโยกโยกอีหลี เร็ว ป้าเด็กบักหลายมาก
ไทยมันเห็ดพื้นพื้นดำหน้าขาน้ำละ มันจัง ไม่กลัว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 เดี๋ยวเขาจะย่างไปพี่ ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวทำใจให้ได้ ทำใจให้ได้ทำใจให้ได้
ค่ะสำหรับรองเท้าที่ท่านถือมานะคะเป็นรองเท้าสำหรับสวมเดินสกายวอล์คค่ะ
พูดก็จะนางสองผลว่าเห็น ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
สามารถสวมทับกับรองเท้าของท่านได้เลยนะคะโดยที่ไม่ต้องถอดรองเท้าของท่านออกนะคะ
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว สินั่งมองนี้ได้ โอ้
ด้านในด้านบนของรองเท้าจะมีตะเข็บรอยต่ออยู่นะคะ สามารถสวมทับได้เลยค่ะ
ดูครับดู รับ รับตาเลยครับรับตาเลย กระจกหนาครับกระจกหนาทั้งสอง เส้น
ข้างล่าง
เอาเดียวเหรอ
ให้ให้ให้วิศวะคนออกแบบมาก็มันก็กลัวเหมือนกัน โอ้ ขนาดไม่มีอะไรเลยยังเสียวเลย
<laughs>
เอาเอาทายให้เดี๋ยวเดี๋ยวสันเอาสันเศร้าหยาน
เอ้ยช่วยกันช่วย แล้วมึงอย่ามากกูมู
ไม่ได้อยากมาที่ไปอยากพามึงมาสิ
หันมาทางเพีย
แม่แตกอยู่เลย
พี่ต้องไปถ่ายตรงนั้น
ไม่เอาไปโอ้คนบ่คนบ่คนก็สิไปไปไป มันอย่าหยอดมัน
อยู่อย่ายางแห้งหลายค่อยๆยางนะ มันสิแตก ค่อยๆยางเก๋ ขอแซงซ้ายหน่อย
เอาถ่ายมาได้ถ่ายมา
เออเดี๋ยวเขามาถ่ายเนี่ยนะ
เหี้ยแตกมันเลย
One two three เพราะ one two three เพราะ
หน้าดำไหมเพราะว่าตรงเนี้ย
มันโยกที่ย่าน
ให้ให้มันยืนอยู่ตรงกลางนั่นนะเขาถ่ายลงปมมันสิเห็นนั่นความลึกของเสาอ่ะ
ไปย่างไป
นี่นี่นี่ นี่หมองเสียว
ไปแต่น้ำมันนี่
ไม่ใหญ่โวบไหม
อยากได้แบบอยากให้มันเห็น
เอาเอาเดียวเอาเดียว
นั่น กูอ๋องเริ่มชินแล้วบัดนี้
ไปนะครับ
เออ one two three มานี่มานี่นี่นี่มันดังอยู่หมองนี้มันจังเห็นความลึก นั่งเลยคันสมาธิเลย เอออย่ามาอีกอย่ามาอีก โอเคอ่ะมองที่กล้อง one two three ย้ำมาอีกไกลๆย้ำมาอีกนะ โอเค สามสองหนึ่ง สามสองหนึ่งยกโปะ
อุ้ยหนัก
เออ
นะ
One two
มาเอาจ่อยังไปยืนอยู่ไกล
one two
โอ้โอ้
เอ้ย เอา
ห่วยตายโทรศัพท์ โอ้ ตายเสียวมาก อย่ามันตกลงคุณในโทรศัพท์ไหม
ผมยังเสียวนะมัน หนึ่ง หนึ่ง
บัว
เห็น
สิไปอุ่นเร็วๆไปแล้วเลยเนี่ย
มานี่มานี่
ไม่เอา
เอออันนี้ยางลงนี่
บัว
แม่
เอาแม่สิไป
บัทายวิวทายวิว
<laughs> เอาเพิ่งคนยางน้ำตะกิบครับ
มา
เห็นพักรอด้วย ครูอ๋องครูอ๋อง
เออ ว่าได้บังวิวหรอก เอาไหม
เอาไหมเอาไหม ไป มามาไปมองกัน
แล้วมือแน่น ยาน
One two three one two three มันเป็นกระจกที่ไม่แตกครับไม่ต้องกลัวครับ อ๋องอ๋องมายืนตรงนี้วิวโค้งยาวเลย ตอนนี้เราอยู่ที่สกายวอล์คเชียงคานนะครับดูบรรยากาศรอบๆครับ ตามเฟรมมาครับครูอ๋องครับตามเรามา ตามเรามาครับ ตอนนี้ขาอ่อนหรือเปล่าครับ ดูข้างล่างครับ วื้อ เดินต่อไปครับเราไม่กลัว ความสูงครับ ความสูงเราไม่กลัวแต่ว่าเรากลัวกระจกแตก นะอีกจุดหนึ่งครับเดี๋ยวหมุนรอบตัวให้ดู เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับของ เชียงคานนะครับ ดูคุณนายนะครับ นอนหลับปะน้องมือแรง โอ้โหวิวไหมวิวข้างหลังนะ
เป็นไง
เอาให้ไอติมไทยให้อะ ติมจังเพชรเป็น
อ๋อ อ๋อ กลัวกลัวกลัว เออ ค่อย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 ยับไปโอ้ยโยโยโย โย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  โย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  เย่ตาเห็ดคลิปเอาปะมา
ของสปปลาวค่ะ
นะครับคือสกายวอล์คเชียงคานนะครับบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับดูครับดู
สูงของสกายวอล์ค
เดี๋ยวจะให้ดูพื้นนะครับว่า เสียวและอันตรายแค่ไหน
เสียวไหมคะรูปออกมาสวยงามมากเลยค่ะ เสียวไหมคะ ไม่เสียวเลย ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาใหม่ทุกท่านนะคะ จุดแรกที่ได้เห็นจะเป็นซุ้มต้นดอก
เป็นการกลับ
ชาวบ้านเรียกว่าต้นหมากเบงเป็นเครื่องสักการะบูชาองค์พระใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคล ต้นหมากเบงจะ
เอาต้องเอาเลย
ด้วยดอกพุธ
กลางเลยค่ะอ๋อง อย่ามาพี่เจ้ากลาง
จงไว้ถ่าย
เออจ้องไว้ถ่ายยังว่าไหน
ไก่ไก่เฮาอยู่
นี่ไงไว้ไว้ เอาหมวกออกดอกมันยังหนาป่ะดำ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าโอ้ยเตรียมตัวกันเนี่ยพอ
หมวกมันหนาดำ แต่ทรงผมจะควายแน่นะ
โอเค
อุ้ยเป็นอย่างไรเอาเอาไงมา
เร็วหมูใหญ่ตั้ง
นี่คือ หุ่นผีตาโขนนะครับ
หนึ่ง หนึ่งสอง
เอาท่านี้ก็ถามกัน
หนึ่งสอง หนึ่ง
บ๊ายบายนะ นี่คือเที่ยวลงนะครับ
ตอนลงต้องจับราวค่ะ
สิขึ้นเมมอนสลับไปเหยียบตีนโอ้ยแบบนี้
สนใจเที่ยวชมปางช้างไหมคะ สนใจลงตามป้ายได้ค่ะ ไม่สนใจลงไปนะ
อันนี้คือ ถึงแล้วหรือเปล่า
ไม่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อะไรคือปางช้าง ช้างแสดง
เออมีแถวนี้ก็เลยสร้างขึ้น
ถึงแล้วนะครับ ลงได้ครับ ก็เรียบร้อยครับ ขึ้นไปดูสกายวอล์กจุดชมวิวสกายวอล์ก แล้วตอนนี้ก็จะไปหา รถนะครับ
มาเมืองเชียงคานเมื่อลมหนาวผ่านพริ้วลูบลำโค้งทิวเขาฟังยาวเกี่ยวโค้งคลอเมฆโก่งปานคิ้วคนงาม